หลังจากที่ Honda BR-V เปิดตัวในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังไม่ประกาศราคานะครับ พร้อมกับยังไม่เปิดเผยรถจริงอย่างเป็นทางการ คราวนี้นะครับก็ได้เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้หลายคนก็งงว่าแล้วรุ่นเริ่มต้นกับรุ่นท็อปต่างกันยังไง เราจะมาเทียบกันให้ดูเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งเลยนะครับกระจังหน้านะครับแม้ว่าจะมาพร้อมกับสีดำทั้งคู่เลย แต่ถ้าเป็นรุ่นท็อปนะครับก็จะเป็นสีดำเงา ส่วนรุ่นเริ่มต้นนะครับก็จะเป็นสีดำด้าน เรียกได้เลยว่าชอบดำสไตล์ไหนก็แล้วแต่เลยนะครับ เพราะสีนั้นก็จะเหมือนกัน จุดที่สองนะครับไฟตัดหมอกหน้า ถ้าเป็นรุ่นท็อปนะครับก็จะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกหน้าแบบ แอล อี ดี แต่ถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับก็จะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกหน้าทิปหรือก็คือไม่ให้มาเลยนะครับ ถ้าเกิดอยากได้นะครับต้องไปขอของแถมเอา ซึ่งก็จะมาทั้งกรอบเลยนะครับเราดูกันว่าของที่เป็นอุปกรณ์ตกแต่งนั้นราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ ข้อที่สามครับล้ออัลลอยในรุ่นท็อปนั้นก็จะมาพร้อมกับขนาด สิบเจ็ด นิ้ว แต่ถ้าเป็นรุ่นรองลงมาครับขนาดไม่น่าเกลียดครับ สิบหก นิ้ว ดีไซน์นั้นก็จะเหมือนกับรุ่นรองๆหน่อย ยังไงก็ตามนะครับ ถ้าเกิดใครอยากได้ล้อแม็กแบบรุ่นท็อปนะครับก็สามารถเปลี่ยนได้ในภายหลังอีกเช่นกัน ข้อต่อมานะครับกระจกมองข้างแม้ว่าจะปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวกันครบทุกรุ่น แต่ในรุ่นท็อปนะครับก็จะสามารถพับอัตโนมัติเมื่อล็อกรถได้เช่นกัน แน่นอนนะครับว่าถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นนั้นก็ไม่มีมาให้นะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ บางเจ้านั้นก็จะทำเป็นแบบ accessory ต้องรอดูกันนะครับว่าเจ้าไหนจะมาทำใน accessory ส่วนนี้ และราคานั้นอยู่ที่เท่าไหร่ และสีรถนะครับ แน่นอนว่าก็จะมีทั้งสีดำและสีขาว แต่สีขาวนะครับในรุ่นเริ่มต้นนั้นนะครับ ก็จะให้เป็นสีขาวแบบธรรมดาชื่อว่าขาวเทฟาต้า แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นท็อปนะครับ หลายคนก็เดาว่าอาจจะเป็นขาวแบบขาวมุกเลยใช่ไหม ใช่ครับ แต่ว่าไม่ได้แบบขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มันก็จะออกแนวอมเขียวหน่อยนะครับ Premium Sunlight White Pearl นะครับ ก็เป็นสีเดียวกับ Honda เอช อาร์ วี รุ่นใหม่นั่นเอง ถือว่าเป็นจุดที่แยกความแตกต่างออกอย่างชัดเจนเลย แต่ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ ก็อาจจะต้องไปพ่นสีตัวถังใหม่ แต่ว่าอาจจะมีเพี้ยนบ้างเล็กน้อยนะครับ ไม่เหมือนกับ Honda เป๊ะๆหรอก แต่ถ้ามีศูนย์เป๊ะก็ถือว่าโชคดีไปเลยนะครับ อีกจุดหนึ่งที่แตกต่างนะครับ ก็จะเป็นสีภายใน ถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ โทนสีก็จะเป็นแบบทูโทน ดำอมน้ำตาล แต่ถ้าเป็นรุ่นท็อปนะครับ ก็จะเป็นดำล้วนเลยเพื่อความสปอร์ตเต็มรูปแบบ แต่เชื่อว่าหลายคนอาจจะชอบโทนสีแบบทูโทนมากกว่า เพราะมันดูแปลกตาและดูสวยกว่าอีกด้วย อีกจุดหนึ่งนะครับ ที่หลายคนอาจจะไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นักก็คือว่ามือจับนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ ก็จะไม่ให้ฝั่งคนขับมา แต่ถ้ารุ่นท็อปนั้นให้มาด้วยอีกเช่นกัน แต่ถ้าเกิดใครจะติดตั้งนะครับ ก็สามารถติดได้ด้วยอีกด้วย ไม่ใช่แค่ฝั่งคนขับเท่านั้นนะครับ เบาะแถวสามเองก็จะมีมือจับด้วยเช่นกัน ซึ่งจะเพิ่มความสามารถให้ผู้โดยสารแถวหลังนั้นจับเมื่อคนขับนั้นเกิดขับรถหวาดเสียว หรือไม่ก็ไว้สำหรับแขวนเสื้อผ้าก็ได้นะครับ ออปชั่นต่อมานะครับ ถ้าเป็นรุ่นท็อปนั้นก็จะมีปลั๊กไฟ สิบสอง โวลต์มาให้ ซึ่งจะอยู่บริเวณเบาะแถวสาม แต่ในรุ่นเริ่มต้นไม่มีมาให้นะครับ ซึ่งเขาบอกเลยนะครับว่าไอ้พวกระบบไฟพวกนี้เวลาแปลงนั้นอาจจะดูยุ่งยากและน่ากลัวสักนิดนึงนะ ทางที่ดีนะครับใครอยากได้ออปชันนี้แบบว่าใช้แล้วไม่มีปัญหาแนะนำให้เลือกรุ่นท็อปเลยนะครับแต่ผมก็สงสัยนิดนึงนะครับในสเปคบ้านเรานะครับทุกรุ่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Veloz Xpander หรือ เอ็กซ์ แอล เซเว่น นะครับก็จะให้ปลั๊กไฟ สิบสอง โวลต์มาบริเวณเบาะนั่งแถวสาม แต่ถ้าเป็น Honda BR-V นะครับต้องเล่นรุ่นท็อปเท่านั้นถึงจะได้ปลั๊กแบบนี้มาอืมอันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับเนี่ยถ้าที่เป็นออปชันที่น่าจะให้ทุกรุ่นแล้วแท้ๆแต่ก็นะครับมันก็คือต้นทุนอยู่ดีข้อต่อมานะครับกระจกบนแผงบังแดดนะครับในรุ่นท็อปนะครับก็จะมีทั้งฝาปิดและไฟส่องสว่างมาให้ครบทั้งสองฝั่งเลยไม่ได้แบบว่าให้แค่ฝั่งเดียวอีกฝั่งหนึ่งโล่งแบบกับ Veloz นะ แต่ถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับก็ให้กระจกแบบเปล่าๆเดียวๆเลยแน่นอนนะครับว่าแน่นอนว่าของแบบนี้ครับสามารถอัปเกรดได้ในภายหลังแต่จริงๆแล้วนะครับให้ฝาปิดมาหน่อยก็ดีเหมือนกันนะครับเนี่ยอันนี้มันเหมือนแบบห่างไปสักนิดนึงนะ อีกจุดหนึ่งนะครับอยู่ก็คืออยู่ที่ช่องเก็บของหลังเบาะนั่งนะครับ แน่นอนว่าในเบาะผู้โดยสารนั้นก็ให้กระเป๋ามาครบทุกรุ่นแต่ในรุ่นท็อปนะครับก็จะมีกระเป๋าหลังบริเวณฝั่งคนขับมาให้เช่นกันแน่นอนว่าความอเนกประสงค์นั้นอาจจะสู้คู่แข่งอย่าง Xpander และ Veloz ไม่ได้แต่ก็ยังดีกว่ารถยนต์สมัยนี้นะครับที่มักจะตัดออกเป็นที่เรียบร้อยแน่นอนครับเรื่องต้นทุนตามระเบียบออปชั่นต่อมานะครับใครที่รู้สึกว่าคันไม้คันมืออยากเปลี่ยนเกียร์เองนะครับในรุ่นท็อปนั้นก็จะมีแป้นเปลี่ยนเกียร์บนพวงมาลัย Paddle Shift มาให้แต่อย่างไรก็ตามนะครับใครที่อยากจะเล่นบทบวกลบนะครับก็สามารถเปลี่ยนทั้งวงพวงมาลัยได้เลยแต่ถ้าเกิดอยากได้พวงมาลัยแบบในรูปนั้นก็ต้องลองคิดดูนะครับว่าราคาที่หิ้วมานั้นจะคุ้มไหมหรืออาจจะไปเล่นพวงมาลัยของรถรุ่นอื่นๆก็ได้นะครับที่มีหน้าตาที่ดูแปลกกว่านี้แต่ต้องเช็คอีกทีนึงนะครับว่าไอโหมด Paddle Shift นั้นนะครับสามารถเล่นได้เลยหรือว่าต้องมีการแปลงไฟหรือเปล่าจุดต่อมานะครับก็จะต่างกันที่ลำโพง tweeter นะครับถ้าเป็นรุ่นท็อปนั้นก็จะให้มาแต่ถ้าเป็นรุ่นรองท็อปนะครับหรือว่ารุ่นเริ่มต้นนั้นก็จะไม่มีมาให้เลยนะครับดังนั้นนะครับใครที่อยากจะได้ระบบเสียงเหมือนกับรุ่นท็อปนั้นก็ต้องไปหากรอบ tweeter มาแปลงในภายหลัง เชื่อว่าบางคนนะครับไหนๆก็จะแปลงไปเรียบร้อยแล้วก็จะเปลี่ยนลำโพงที่มันดีๆไปเลย อันนี้ก็ขึ้นกับผู้ใช้งานนะครับว่าอยากได้ลำโพงแบบไหนแบบ original หรือว่าหรือจะเป็นแบบ after market ที่สามารถสั่งติดตั้งในในภายหลังนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ชอบเลยและจุดสุดท้ายนะครับก็คือถุงลมนิรภัยนะครับถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นนั้นจะให้มาสี่ตำแหน่งเลยเยอะกว่า Mitsubishi Xpander นะครับตรงที่ให้ด้านข้างมาด้วยแต่ถ้าเป็นรุ่นท็อปนะครับจะให้ถึงหกตำแหน่งเลยก็คือว่า รุ่นท็อปนั้นจะมีม่านนิรภัยเสริมมาให้อีกต่างหาก อันนี้นะครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าใครที่ซื้อรุ่นเริ่มต้นนั้น อาจจะมองว่า Veloz นั้นได้เปรียบตรงจุดนี้แต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นท็อปครับบอกเลยนะครับว่าความปลอดภัยนั้นอาจจะเทียบชั้นได้เลยแต่ใครดีกว่าใครนั้นก็อยู่ที่การตัดสินใจแล้วนะครับสำหรับราคาและส่วนต่างนะครับผมก็ขึ้นไว้ให้ข้างบนแล้วนะครับว่า สำหรับราคาและส่วนต่างนะครับผมขึ้นไว้ให้ข้างหน้านี้แล้วนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ลองเปรียบเทียบดูนะครับว่าส่วนต่างที่เพิ่มมานะครับน่าเพิ่มเงินหรือเปล่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่การตัดสินใจแล้วนะครับอย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจรถรุ่นนี้นะครับ ก็ไปชมตัวจริงได้ที่โชว์รูม Honda หรือณเวลาที่ถ่ายทำนะครับ ก็ไปดูที่งาน Big Motor Sale ได้เลย และสำหรับที่ใครนะครับอยากรู้ข้อมูลเชิงลึกนะครับ ว่าเครื่องยนต์นี้ปริมาณเท่าไหร่ขนาดตัวถังเท่าไหร่เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้บริเวณท้ายคลิป แล้วก็ด้านบนที่เป็นแถบสีเทาไว้เลยนะครับ เพราะว่าคลิปนั้นนะครับก็ค่อนข้างบอกลึกพอสมควรเลย อันนี้เป็นของเวอร์ชันไทยนะ หรือถ้าเกิดอยากศึกษาเวอร์ชันอินโดนีเซียนะครับว่ามีอะไรบ้างก็สามารถขึ้นไปดูได้เลย และนี่คือคลิปสรุปจุดต่างของ Honda BR-V ทั้งหมด สิบสาม ข้อนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจข้อมูลแนวนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ